เราจะลองนะครับเดี๋ยวจะมาลองทดสอบนะครับ อาสอนนะครับสำหรับเพื่อนหรือ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เขาเรียกว่า ใช้นะครับเขาเรียกว่า เครื่องเรซิน นะครับที่เป็น Anycubic Photon Mono X นะครับนะหลังจากที่เราตั้งค่าที่เป็นเขาเรียกว่า Z เท่ากับศูนย์นะครับหรือเช็ค ตัวเครื่องตัวอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับคือขั้นตอนในการเขาเรียกว่า slicer นะครับ slicer หรือการ สไลด์งานนะครับการสไลด์งานนะครับก็อธิบายคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเมนูเอ้ยเป็น จะสอนแบบอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะว่าการใช้งานโปรแกรมเริ่มแรกก็ต้องทำยังไงนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะในสไตล์ที่เป็นแบบของ Deenaja ทรี ดี Printer นะครับเริ่มแบบแรกๆนะครับอ่าสำหรับนี้ก็ก่อนที่อื่นนะครับถ้ากับเพื่อนนะครับที่ใช้เครื่อง Anycubic Photon X Mono X แล้วกันนะครับ Photon X อ่าโอเคนะครับเริ่มจากนะถ้าติดตั้งโปรแกรมครั้งแรกนะครับอ่า ก็จะเข้ามาหน้าต่อหน้าจอประมาณนี้แต่จริงๆแล้วมันจะไม่มีนะครับไม่มีโมเดลใดๆทั้งสิ้นนะผมขออนุญาตลบออกก่อนนะครับไม่มีโมเดลใดๆทั้งสิ้นนะครับเข้ามาครั้งแรกนะครับ โอเคนะครับครั้งแรกนะครับเราต้องไป setting ก่อนนะครับเพื่อให้รู้จักคำเรียกเขาเรียกว่า เครื่อง Anycubic นะครับ Mono X นะครับไปที่เครื่องหมายบวกนะครับตรงนี้นะครับคลิกปุ๊บนะครับเราก็เลือก Anycubic นะครับถ้าเกิดว่านะครับรุ่นหรือของเขาเรียกว่า เจ้าตัว อ่า Chitubox นะครับเวอร์ชันมันต่ำนะครับมันจะไม่มี expand หรือการขยายตรงนี้ออกมานะครับก็เลือกเป็น Anycubic Mono นะครับหลังจากนั้นคลิกโอเคนะครับคลิกโอเคข้ามก็จะออกมาอ่าเป็นแบบนี้ Anycubic Profile นะครับ ตรงนี้นะครับผมขอจะอธิบายนิดหนึ่งนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับในหน้านี้หน้านี้นะครับก็จะบอกว่าคำว่า Machine นี่คือเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องนะครับตัวนี้นะครับอธิบายนิดหนึ่งว่าตัวเครื่องของ Anycubic Photon Mono X มันจะเป็น โฟร์ เค โฟร์ เค หมายความว่าตัวนี้จะเป็นแกน เอ็กซ์ วาย นะครับจะมีความ ความละเอียดของพิกเซลอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยสี่สิบ ในแกน X แล้วก็ในแกน Y อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับพิกเซลนะครับแล้วก็รูปแบบการเขาเรียกว่าการ ทำงานจะเป็นแบบ แอล ซี ดี นะครับ แอล ซี ดี นะครับไม่ได้เป็นเลเซอร์ไม่ได้เป็น เลเซอร์ อะไรนะครับด้วยขนาด View Platform อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองมิลลิเมตรนะครับแล้วก็แกน Y อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรแล้วก็สูงนะครับ สองร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรนั่นเองนะครับในแท็บถัดไปนะครับของ Chitubox นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่ารูปแบบว่าเราใช้เรซินประเภทไหนเราสามารถ config ตรงนี้ได้นะเพื่ออะไรไปคำนวณแล้วค่าใช้จ่ายในการ ใช้เรซินนะครับปริมาณเรซินอะไรต่างๆนะครับว่าเป็น cost ต่อชิ้นงานตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็น feature คร่าวๆของเจ้าตัว อ่า Chitubox นะครับ ต่อไปนะครับแท็บนี้เป็นแท็บที่สำคัญมากสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ที่ใช้ เครื่อง Mono X นะครับ ก็แนะนำนะครับให้ผมผมอันนี้ผมตั้งค่าให้คร่าวๆนะครับสำหรับคนที่ใช้งานเครื่อง Mono X นะครับอ่าในลักษณะเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับเป็นค่านี้สามารถเอาไปพิมพ์ได้ แต่ผมจะใช้ค่าประมาณนี้นะครับอ่าเพื่อในการพิมพ์สำหรับเครื่อง Mono X ให้เพื่อนเอาค่านี้นะครับที่เนี่ยที่ผมตั้งเนี่ยไปลองพิมพ์นะครับในเรซินสีเทานะครับ แต่ละเรซินไม่เหมือนกันนะครับ เราสามารถ create หรือตั้งค่าโปรไฟล์ได้ โดยการสามารถคลิกรูปดินสอนะเพื่อแก้ไข edit profile ตั้งชื่อได้เลยว่า อันนี้เราใช้เรซินของยี่ห้ออะไรนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมตั้ง Anycubic นะครับ อ่า Anycubic อ่า Gray Gray คือสีนะครับ ห้าสิบไมครอนอ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถตั้งบอกได้อย่างนี้นะครับสำหรับ อ่าเรซินแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันนะผมบอกว่าแต่ละเรซินแต่ละแบรนด์แต่ละเจ้าไม่เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรซินแต่ละ type ที่เป็น castable นะครับเรซินของเป็น Esan water washable เรซินที่เป็นแบบ เอ บี เอส อะไรพวกนี้ สีนะครับก็จะไม่เหมือนกันค่าการพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมให้ในลักษณะของสีเทาก่อนนะครับสำหรับการพิมพ์แบบนี้ โอเค Advanced นะครับแท็บนี้นะครับแท็บนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาแท็บนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับแท็บพิมพ์เกี่ยวกับว่าคุณภาพการพิมพ์นะครับ อ่าแท็บ Advanced นะครับก็จะเป็น เอ เอ Anti Resin นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าปกติเราใช้ เอ เอ Anti Resin นะครับ เราสามารถใช้ได้ถึง แปด นะครับ แปด นะครับ เอ เอ Anti Resin ถึง แปด คือเขาเรียกว่าเนี่ยมันจะแสดงให้เห็นว่าการทำ เอ เอ คืออะไรนะครับ จริงๆ เค เอ คือทำขอบเบลอทำขอบให้มันคมชัดนะครับ จริงๆแล้วใช้สีก็พออ่ะ Image Gray นะครับ จริงๆแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเราเราจะ gray ระดับไหน จริงๆผมใช้ประมาณสัก อ่าระดับสี่หรือระดับหกแล้วแต่นะครับ เราบอกว่า gray แบบไหน เพื่อเพิ่มความคมผมก็ใส่ประมาณระดับหกอะไรประมาณนี้ อ่าเราดูได้ว่าเอ้ย gray ระดับหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นเบลอตัดขอบลงไปนะครับ อ่าเริ่มเริ่มเริ่มมันจะเริ่มหายไปเรื่อยๆนะครับ ความ gray ความอะไรนะครับ เพื่อให้งานมันมันมันคมขึ้นนะครับ เราสามารถเอาเมาส์ไป over แล้วมันก็จะแสดงผลว่ามันทำอะไรอยู่นะครับ Image Blur เราจะเบลอด้วยหรือเปล่า เบลอขอบด้วยหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเฟิร์มแวร์และความสามารถของพิมพ์เครื่องพิมพ์ด้วยนะครับ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ว่าเครื่องพิมพ์แต่ละอันสามารถรับรับพารามิเตอร์พวกนี้ได้ นะครับ โอเค อันนี้ผมขอตั้งให้เป็น สี่สี่ แบบนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ยังไม่ enable อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็กลับมาแท็บพิมพ์นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับเราจะพิมพ์ความละเอียดที่มากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับอ่าพารามิเตอร์ที่ผกผันก็คืออันข้างบน layer height ก็คือความละเอียดนะครับ ตรงนี้นะครับ layer height ตรงนี้คือความละเอียดนะครับว่าผมพิมพ์ ศูนย์จุดสาม นะครับ ค่าที่ต้องลดลงก็คือว่าผมจะต้องลดค่านี้ลงนะครับ ผมว่าผมใช้แค่หนึ่ง sec ก็พอนะครับ ส่วนค่า bottom time exposure นะครับ ก็ต้องลดลดลงอีกเช่นกันนะครับ ผมก็ลดลงสักเหลือให้เหลือประมาณสัก สามสิบ ประมาณนี้สามสิบไมครอน เนื่องจากนะครับ อันนี้คือความหนาของชิ้นงาน ความหนาของการสไลด์ชิ้นงานนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสั่นให้เป็นแบบละเอียดละเอียดมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ลดลงนะครับ เวลาก็ต้องลดลงนะครับ ส่วน bottom เขาตัวนี้อาจจะต้องเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้ การยึดติดมากขึ้นนะครับ ส่วนค่าข้างหลังตรงนี้นะครับ เป็นค่า bottom lip distance อะไรพวกนี้ผมแนะนำให้คงเดิมไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องไปไปอะไรมากมายตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็นการยกหัวพิมพ์ระหว่างฐานพิมพ์ตัวนี้ชิ้นงานชั้นทั่วไปนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นความ speed ในการ ยกของฐานพิมพ์เวลาเราพิมพ์ฐานนะครับตัวนี้ชั้นทั่วไปนะครับ ก็ restriction ในการ move ลงอะไรพวกนี้ครับ ตัวนี้นะครับให้ตั้งไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับตั้งประมาณนี้ ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่บอกว่าเอ้ยเราสามารถปรับค่าหรือเพิ่มอะไรพวกนี้เราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะครับว่าเป็น new profile ขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถตั้งค่าไปใช้ใหม่ได้นะครับโอเคสำหรับแท็บนี้นะครับการ setting ตรงนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับจริงๆแล้วมันจะมีอะไรละเอียดยิบย่อยๆนะครับกรณีที่เราพิมพ์ไม่ติดเลยสามารถ adjust ค่าหรือปรับค่าอะไรได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใน ครั้งถัดๆไปหรือวิดีโอต่อๆไปเกี่ยวกับว่าการใช้สีอะไรแตกต่างนะครับสีใส ปรับค่ายังไงสีดำนะครับปรับค่ายังไงแล้วก็ cast double ปรับค่ายังไงนะครับเดี๋ยวก็จะมีวิดีโอถัดๆไปนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่าอะไรต่างๆโอเคนะครับต่อไปนะครับคือการเอางานเข้ามาในวิธีการเอางานเข้ามานะครับก็ drag งานเข้ามาก็ได้หรือคำว่าใช้ลูก Open ตรงนี้นะครับ อ๋อคลิก Open นะครับ เราสามารถเลือกชิ้นงานได้อันนี้ผมขอยกตัวอย่างเฉยๆนะครับอ่าสักสักหนึ่งอันแล้วกันนะครับ เอ่อไม่รู้ว่าอันนี้มันจะ work หรือเปล่าเดี๋ยวลองเปิดเข้ามาดูก่อน นะครับอันนี้งานนี้เป็นงานชิ้นมันใหญ่พอสมควรอ่าโอเคนะครับ สำหรับนะครับอ่า tool หรือเครื่องมือของ Chitubox นะครับสำหรับการทำกลวงนะครับซึ่งหลายๆคนถามแน่นอนนะครับเนี่ยไปที่เมนูข้างบนนะครับคลิกคำว่ากรุ๊ปเนี่ยคลิกว่าตรงนี้ wall thickness คือขนาดความหนาของผิวหนังที่เราจะให้นะครับคำว่า precision นะครับคือความแม่นยำในการ เขาเรียกว่าผนังหนานะครับกรณีนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นงานเขาเรียกว่าประติมากรรมงานเป็นหุ่นปั้นอะไรพวกนี้เราใส่ไปศูนย์เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสถ้าเกิดเราซีเรียสนะครับเป็นงานที่บอกว่าทุกๆทุกๆค่าทุกทุกการหนามันจะต้องเสมอกันอะไรพวกนี้ก็แนะนำแนะนำนะครับให้แบบว่าเป็น accuracy หรือความแม่นยำ precision นะเพิ่มขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แต่นะครับถ้าเกิดเราเพิ่มเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะช้าในการทำ hollow นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง start hollow ให้ดูนะครับปึ๊บอ่าลอง start อ่า hollow ปุ๊บมันจะเริ่ม start ทำงานนะครับสำหรับชิ้นงานนี้นะมันก็จะ start แล้วก็ play ให้ดูอ่าดูกันอ่าชิ้นงานที่มันเคยตันนะครับมันก็จะกลวงนะครับอ่ามันจะเริ่มกลวงนะครับนี่มันก็จะกลวงให้ดู เห็นไหมครับนี่งานจะกลวงนะฮะตรงนี้นะครับงานสังเกตมันจะกลวงตรงกลางนะครับ โอเคนะครับสำหรับการทำ hollow นะครับต่อไปนะครับสำหรับสิ่งต่อไปนะครับที่หลายๆคนถามแน่นอนคือการเจาะรูอากาศเพื่อให้อากาศมันออกมานะครับก็เขาเรียกว่า dig hole dig hole นะครับส่วนใหญ่เราต้องเจาะที่ฐานนะครับเจาะที่ฐานเจาะที่ฐานตรงนี้นะครับเพื่อให้แบบว่า เขาเรียกว่า ให้อากาศมันออกมานะครับถ้างั้นเราจะเป็นเขาเรียกว่ามันจะมีอารมณ์เขาเรียกว่า cup effect นะครับ อ่า dig hole แล้วก็ add เข้าไปนะครับ add dig hole ตรงนี้ เจาะรูอ่าเจาะรูมันก็เจาะรูนะครับ อ่าเจาะรูเข้าไป add dig hole นะครับอ่าซูมเข้าไปก็เจาะ อ่าเจาะรูนะครับมันจะได้ชิ้นงานออกมาอันนี้เจาะไม่โดนนะครับ สองมิลมันน้อยไปครับเอาเอาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับขอใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โอ้นะครับไซส์มันเล็กไปนะครับ อ่าตัวนี้ขออนุญาตเอ่อ อ่าสี่มิล add hole นะครับก็เจาะรูนะครับ อ่า add hole นะครับถ้าเราเจาะไม่โดนมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้อ่าโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเจาะนะเจาะตรงนี้ก่อนแล้วกันครับให้ดูตัวอย่างนะครับอันนี้คือได้ให้ดูตัวอย่างนะครับมันก็จะเป็นรูตรงนี้แบบเนี้ยถ้าถ้าเจาะรูก็จะเป็นอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีจอยออกมาให้เราตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจอยที่เราจะไปเสียบตรงนี้นะครับโอเคนะครับเป็นการเจาะรูพื้นฐาน อ่า โอเคต่อไปนะครับก็คือการตั้ง support หรือค่าในการตั้งค่า support นะครับอันนี้มันผมบอกว่าจะพูดถึงเรื่องนะครับ ที่เอาไปใช้งานหรือวิค่าที่เอาไปใช้งานจริงๆแล้ว มันผมว่ามันมันก็ยาวอยู่นะครับที่เราไปใช้งานนี้ผมขอแนะนำค่าที่ผมเคยใช้แล้วมันโอเคดีกว่านะครับผมใช้ตรงเนี้ยเป็น ศูนย์จุดหก นะครับ Deep Contact ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็นะครับตัวค่า Cycle ตรงนี้ผมเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับอ่านะครับสังเกตตรงนี้จะเปลี่ยนเปลี่ยนไปด้วยนะครับตรงนี้นะครับผม ศูนย์จุดเก้า อ่า ศูนย์จุดเก้า นะครับอ่านะครับ นะครับอ่าเฮ้ย ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า อ่าโอเคนะครับค่าก็จะเห็นประมาณนี้คือเป็นค่านี้คือค่าที่ผมใช้นะครับตรงนี้ที่เดินมาใช้ประมาณ หนึ่งจุดสาม นะครับอ่า อ่าโอเคนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ สั่งไว้ ศูนย์จุดเก้า ให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยอ่าเท่ากันนะครับอ่า คือค่านะครับค่าในการเขาเรียกว่าตั้ง support ก็จะเห็นว่าความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นคือตรงนี้ มันก็จะอ่า ทำให้ชิ้นงานเรามันติดอยู่กับ อ่า support มากขึ้นนะครับเพิ่มผิวสัมผัสมากขึ้นบางคนก็จะพูดว่า Deep Contact มีส่วนที่สำคัญก็สำคัญเหมือนกันนะครับก็จะจิ้มเข้าไปในชิ้นงานครับพอเอามาเวอร์ก็จะเห็นว่าอ่ามันจะมีการยื่นเข้าไปในชิ้นงานนะครับอ่าถ้ายิ่งตัวเลขเยอะก็ยื่นเข้าไปชิ้นงานนะ ตัวนี้จะแสดงให้ถึงว่าขั้นตอนการทำงานของแต่ละพารามิเตอร์นะครับอ่า ต่อไปอีกตัวแปรหนึ่งที่จะแนะนำนะก็คือคำว่า density นะครับอ่า density ตรงนี้ผมปกติผมจะตั้งประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบอ่ะผมตั้งที่ เจ็ดสิบนะเอาแบบ make sure ไปเลยนะครับ อ่า คือแบบว่าปริมาณ support นะครับที่มันเกิดขึ้นในชิ้นงานนะครับให้มันปริมาณเยอะถ้ายิ่งตัวเลขเยอะ density เยอะเท่าไหร่นะครับอ่าปริมาณ support ก็เยอะขึ้นเท่านั้นเหมือนกันเช่นกันนะครับโอเคนะครับหลังจากที่เราตั้งค่าพารามิเตอร์พารามิเตอร์เรียบร้อยแล้วลองกดเครื่องหมาย all นะครับ ปึ๊บมันก็จะ add support ให้เป็นแบบอัตโนมัตินะครับคำว่า all กับแบบแพลตฟอร์มหมายถึงว่ายังไงครับ all คือว่า everywhere นะถ้าเกิดว่าคนที่ ใช้เขาเรียกว่า เอฟ ดี เอ็ม อยู่แล้วก็จะรู้ว่า everywhere คือไปทุกที่มี support ที่ตรงไหนที่ต้องมี support มันจะไปทุกที่นะครับอ่าตรงนี้อ่า ประมาณนี้นะทุกที่ที่มี support มันก็จะไปทุกที่ ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มหรือลบ support ได้นะครับ ตรงนี้นะผมว่าผมต้องการลบ support นะผมคลิกหมายลบอ่าเครื่องหมายให้มันโดน support แบบนี้อ่าคลิกให้มันโดน แล้วคลิกลบอีกทีหนึ่งครับ support ตรงนี้ก็จะหายเห็นไหมครับ ประมาณนี้ถ้าเกิดผมจะ add เพิ่มนะครับอ่าผมจะ add เพิ่ม add เนี่ยแบบนี้คลิกหมาย add มันก็ add เข้าไปเรื่อยนะครับอ่าประมาณนี้โอเคอ่านะครับหลังจากที่เราตั้ง support เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าต่อไปมาแท็บนี้นะครับก็คือการคลิก slice อ่ากด slice เลยได้เลยนะครับ slice slice คือแบบว่าการหั่นชิ้นงานนั่นเองนะครับผู้ slice ก็เหมือน slice เนื้อ slice หมู slice พวกนี้ลักษณะเดียวกันนะครับจากการตั้งค่าที่เราตั้งค่าในอ่า setting นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะ slice ตามชิ้นงานตามที่เราค่าที่เรา slice ออกมานะครับก็จะมีพารามิเตอร์ที่เราเขาเรียกว่าตั้งค่าไว้โชว์อยู่นะครับในเมนูถัดไปเดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะว่าเมนูถัดไปจะเป็นไงบ้างเออนะฮะพูดยาวไปอ่ะมาดูกันอ่านะครับอ่ะโอ้โหนานเหมือนกัน <laughs> โอเคนะครับก็รอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างอ่ะโอเคโอ้นานจังเลยสไลด์นานจังเลยโดนยิงซะงั้น <laughs> โอเคนะครับมาดูสักพักหนึ่งนะครับแล้วขึ้นอยู่ความเร็วตรงเนี้ยอ่ะโอเคอ่านะครับตกเรียบร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการสไลด์ตรงนี้เรามาตรวจสอบว่าค่าต่างๆในการสไลด์เราสามารถเขาเรียกว่ารูดดูได้เลยนะครับว่าขึ้นลงขึ้นลงได้เลยว่าเนี่ยการสไลด์เราเป็นยังไงบ้างนะสำหรับงานพิมพ์อ่าตรงนี้นะครับอ่าโอเคค่าตรงนี้ก็แสดงเห็นว่าอะไรต่างๆที่เราสไลด์นะครับเป็นว่าเอ่อ exposure time หนึ่ง sec นะครับอ่าความละเอียดที่สามสิบอ่าไอ้ bottom exposure อะไรพวกนี้ครับอ่า layer height ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามนั่นคือ สามสิบ ไมครอนนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราสามารถกด save นะกด save เขาจะบอกว่า save ที่ไหนเราเลือกเป็น save ได้เลยนะครับว่าเราจะ save ค่าต่างๆไว้ตรงไหนอ่าตั้งชื่อไฟล์แล้วก็ save กด save นะครับเราเลือก <laughs> นะครับถ้าเป็น Mono X นะครับก็จะเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็กซ์ ตรงนี้นะ พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็กซ์ ตรงนี้นะ พี ดับเบิลยู เอ็ม เอ็กซ์ แล้วก็กด save นะครับเราสามารถเลือกกด save ไปที่แฟลชไดรฟ์ได้เลยเหมือนกันนะครับก็กด save กด save ไปเลยนะครับนี่ผมขอลองกด save นะครับเขาจะทำการ write ไฟล์ตรงนี้นะครับโอ้หลังจากกด save ตรงนี้เรียบร้อยนะครับหลังจากกด save ตรงนี้เรียบร้อยเราสามารถไปที่เครื่องพิมพ์ได้เลยนะครับไปที่เครื่องพิมพ์ได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้วิธีการสอนการใช้งานนี้นะครับก็เป็นแบบคร่าวๆนะครับไม่ได้ insight อะไรมากมายนะครับส่วนคลิปหน้าหรือวิดีโอหน้านะครับก็จะสอนให้มัน insight มากกว่านี้ฮะนี่เป็นแบบเบื้องต้นหรือสำหรับคนที่เริ่มต้นการใช้งานนะครับแนะนำนะครับว่าจะไปยังไงทำยังไงนะครับก็มาดูกันสำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับโอ้โห มาตบมือนิดนึงตบมือนิดนึงนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ <laughs> โอเคนะครับ อ่า
Awesome!
<laughs> bye bye ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับการทำคลิปวิดีโอสื่อการสอนเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องพิมพ์สามมิตินะครับอ่าตอนนี้ก็เป็นเครื่อง Anycubic Mono X ครับ สวัสดีครับผม